สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ อ่า อันนี้เราก็ทดสอบ ตัวปรับระดับความสูงต่ำของล้อนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนะคะ ตัวนี้สามารถยกล้อได้สูงประมาณสิบเซนขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะคะ ที่ล้ออยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่อัปเดตงานให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เรา กำลัง ทำถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ทำล้อแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็จะปรับปรับให้ ตัวหัวมันสูงนะคะ อ่า อ่า นี่ ลอยแล้วนะคะ อ่า มันจะอยู่ท่านี้เพราะว่ามันยังไม่ได้ทำทำตัวต่อจากจากท้าย ATV นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแขนต่อแล้วทีนี้มันก็จะยกลอยเลย อ่า เดี๋ยวเราวัดให้ดูนะคะ วัดวัดให้หน่อย อ่า นี่นะคะ อันนี้ก็จะสูงจากสกีนี่ตอนนี้ก็ สิบประมาณสิบสามเซนนะคะ อ่า จากพื้นนะคะ ได้สิบสามเซนนะคะ ตอนนี้ โอเค